เครื่องดื่มเกลือแร่ เกเตอเรด โดยบริษัท ซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด ตอกย้ำภาพความเป็นผู้นำด้านสปอร์ตมาร์เก็ตติ้ง เดินหน้าต่อยอดความสำเร็จ ลุยจัดการแข่งขัน Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football สองพันยี่สิบสี่ ศึกลูกหนังเยาวชนไทย รุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถและศักยภาพด้านฟุตบอล ออกมาอย่างเต็มที่ และเฟ้นหาสุดยอดทีมนักเตะไทยเพียงหนึ่งเดียว เป็นตัวแทนระดับประเทศบินลัดฟ้าเข้าร่วมการแข่งขัน รายการชิงแชมป์โลก Gatorade ยู ซี แอล Final ไฟว์ วี ไฟว์ Experience พร้อมชิงรางวัลสุด Exclusive บัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัดชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แบบติดขอบสนาม ณ สนามเวมบลีย์ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ครับต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่ง Gatorade เนี่ยเราก็หวังว่าตัวฟุตบอลเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมและก็ตัวสร้างความผูกพันระหว่างแบรนด์ Gatorade กับกลุ่มผู้บริโภคหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่รักการออกกำลังกายหรือคนที่ชอบเล่นกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับให้หันมาเอ่อดื่ม Gatorade เพื่อชดเชยการเสียเกลือแร่ระหว่างตอนซ้อมหรือตอนเล่นกีฬามากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Gatorade ไฟว์ ไฟว์ ของเราเนี่ยก็เราหวังว่ามันจะเป็นรายการที่น้องๆได้มาโชว์ฝีเท้าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ว่าจะแข่งกับทีมทั่วประเทศหรือว่าทีมจากทวีปต่างๆนะครับที่ Gatorade ไฟว์ ไฟว์ Global นะครับแล้วก็หวังว่าประโยชน์ตรงนี้น้องๆจะสามารถประยุกต์เอาไปใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปได้ครับครับต้องบอกว่ารางวัลปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับก็คือถ้าเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับได้ไปแข่ง Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Global เนี่ยที่ประเทศอังกฤษนะครับที่กรุงลอนดอนเลยซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆกับการไปเตะที่ต่างประเทศเจอทีมจากทวีปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลหรือฮอนดูรัสอะไรพวกนี้หรือว่าเกาหลีใต้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเป็นแชมป์ของ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Global เนี่ยจะได้ไปติดขอบสนามชมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่สนามเวมบลีย์เลยครับเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ก็ต้อง ยอมรับว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบยอดเยี่ยมมากจริงๆครับครับผมกับโอกาสที่ได้รับจาก Gatorade นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทาง Gatorade มากๆนะครับที่ให้โอกาสเด็กๆนะครับก็ เราทำให้เรามีโอกาสได้ไปดูไปเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นครับไปดูความเป็นมืออาชีพของทีมจากตัวแทนจากต่างประเทศต่างๆนะครับนะครับโดยเฉพาะทีมจากอเมริกาใต้นะครับเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆครับครับผมก็ได้ประสบการณ์สูงมากครับ ครับผมก็ ต้อง บอกว่า ฟุตบอล ไฟว์ วี ไฟว์ นะครับของ Gatorade เนี่ยเป็นเป็นสนามเล็กนะครับเพราะฉะนั้นก็ลักษณะการเล่นต่างๆก็คล้ายๆกับรูปแบบทางฟุตซอลด้วยครับผมแล้วก็ อ่าเชิญชวนให้เด็กๆนะครับ เตรียมตัวเตรียมร่างกายนะครับ เตรียมหัวจิตหัวใจนะครับนะครับ ศึกษาวิธีการเล่นนะครับ เตรียมพร้อมอ่าเทคนิคต่างๆนะครับ เพราะว่าต้องใช้ทักษะส่วนตัวทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่ที่สูงมากนะครับ ก็ เชิญชวนครับ เชิญชวนให้ให้มาร่วมในปีนี้ด้วยกันครับ
ครับ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football นะครับ ปีนี้ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมเอ่อ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใบสมัครนะครับ ที่ Facebook Fanpage Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football Thailand นะครับ หรือถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามอะไรเนี่ย ก็สามารถติดต่อไปที่เอ่อ Facebook Fanpage Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ Football Thailand เหมือนกันครับ